รู้ก่อนซื้อพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นสุขใจให้ออมให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมาะกับการออมเงินของประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเราท่านๆนะครับที่อยากจะออมพันธบัตรออมทรัพย์นะครับเรียกว่าดอกเบี้ยอาจจะไม่หวือหวามากนะครับแต่ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับหรือความเสี่ยงเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างต่ำเลยนะครับถ้าเทียบเท่าเอ่อเทียบเท่ากับเงินฝากทั่วไปนะครับก็ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าแล้วก็ความเสี่ยงใกล้เคียงกันนะครับไม่ทิ้งห่างกันมากนะครับโดยรุ่นสุขใจให้ออมนะครับของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกหก นะครับพันธบัตรแบบไร้ใบตราสารมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันรุ่นอายุ สาม ปีนะครับรุ่นอายุ เจ็ด ปีรุ่นอายุ สิบ ปี นะครับซึ่ง สิบ ปีเนี่ยมันสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับรุ่นอายุ สาม ปีให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สองจุดสาม ต่อปีรุ่นอายุ เจ็ด ปีให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สาม ต่อปีนะครับคงที่ก็คือเท่านี้แหละไม่มีแบบขั้นบันไดละ วงเงินจัดจำหน่ายนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ โดยวันที่จำหน่ายนะครับในรุ่นอายุ สาม ปีนะครับและรุ่นอายุ เจ็ด ปีจองซื้อในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับแล้วก็รุ่นอายุ สิบ ปีจัดจำหน่ายวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ โดยผู้มีสิทธิ์ซื้อในตลาดแรกได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง บุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยนะครับหรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มที่สองนะครับจะเป็นสภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไร ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ซื้อเลยเด็ดขาดคือประกอบด้วยธนาคารบริษัทเงินทุนบริษัทหลักทรัพย์บริษัทเครดิตฟองซิเออร์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบริษัทประกันกองทุนบำเหน็จบำนาญชราข้าราชการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนส่วนบุคคลที่บริหารโดยสถาบันทางการเงินกองทุนรวมคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลบริษัท ไม่ใช่บริษัทบรรษัทนะครับสำนักงานประกันสังคมรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านโรงพยาบาลเอกชนสถานศึกษาเอกชนและนิติบุคคลที่แสวงหาผลกำไรนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อนะ เงื่อนไขการจัดจำหน่ายทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะครับ ธันวาคม สองห้าหกห้า เป็นวันจองนะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์บุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยที่มีถิ่นฐานที่อยู่ในประเทศไทยวงเงินจัดจำหน่าย สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ จำหน่ายสาม สองรุ่นด้วยกันรุ่นอายุ สาม ปีกับ เจ็ด ปีนะครับโดยวงเงินซื้อต่อรายขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทขั้นสูงไม่จำกัดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งขั้นสูงไม่จำกัดนะ โดยการจัดสรรเนี่ยดีนิดนึงเดี๋ยวไป ศึกษาวิธีการจัดสรรให้นะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายให้การจัดสรรคือเรียกว่าใครจองซื้อมีโอกาสได้ทุกคนแน่นอน สำหรับช่วงที่สองนะครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า เป็นกลุ่มบุคคลเอ่อเป็นกลุ่มนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรวงเงินห้าละ ห้าร้อย ห้าพัน ล้านบาทรุ่นอายุ สิบ ปีเท่านั้นนะครับ วงเงินการจองซื้อนะครับต่อรายรวมทุกธนาคารไม่จำกัดจำนวน ครั้งที่เข้าซื้อคือ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทขั้นสูงไม่จำกัด หมายเหตุนะครับช่วงที่หนึ่งเปิดให้จองซื้อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบห้านาฬิกาไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า ประชาชนคนทั่วไปไม่ต้องกังวลนะครับจองซื้อวันที่ สิบสาม ก็ได้หรือ สิบสี่ ก็ได้แค่ขอให้อยู่ในช่วงเวลาคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ สิทธิ์ในสิทธิ์ได้พันธบัตรแน่นอนแค่ว่าการ แค่ว่าคุณจะได้สิทธิ์ ครบตามที่จองหรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการจัดสรรนะขึ้นอยู่กับใครสนใจมากสนใจน้อยช่วงที่สองเริ่มจำหน่าย สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า เวลา แปดโมงครึ่งถึง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบห้านาฬิกาไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า กรณีชำระด้วยเช็คไม่เกินเวลาปิด clearing เช็คของแต่ละสาขาวิธีการจัดสรรนะมาเข้าเรื่องแล้ว กลุ่มที่หนึ่งใช้วิธีการจัดสรรแบบ small lot first นะครับคือการทยอยจัดสรรพันธบัตรเป็นรอบเวียนจนครบผู้ซื้อทุกรายโดยจัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทและทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาทในกรณีที่วงเงินพันธบัตรที่จัดสรรในรอบสุดท้ายไม่เพียงพอจะจัดสรรให้ผู้จองซื้อทุกรายจะใช้วิธีการสุ่มแรนดอมโดยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจัดสรรพันธบัตรในรอบสุดท้ายให้แก่ผู้จองซื้อจนครบวงเงินที่จำหน่ายทั้งนี้ผู้จองซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อพันธบัตรทันทีโดยจะประกาศผลการจัดสรรพันธบัตรภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า กรณีไม่ได้รับการจัดสรรพันธบัตรเนื่องจากผิดเงื่อนไขหรือไม่ได้รับการจัดสรรไม่ครบตามวงเงินที่จองซื้อธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรเข้าบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อที่ได้แจ้งไว้สำหรับชำระดอกเบี้ยและเงินต้นโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าผลตอบแทนใดๆนะครับภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า ไม่ต้องกังวลว่าจัดสรรหักเงินไปแล้วแล้วคุณไม่ได้รับการจัดสรรคุณจะไม่ได้รับเงินคืนไม่ต้องกังวลได้รับเงินคืนทุกรายนะครับกลุ่มที่สองใช้วิธีการจัดสรรแบบ first come นะครับ first it คือมาก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนหากวงเงินจำหน่ายคงเหลือน้อยกว่าวงเงินที่ซื้อผู้ซื้อจะไม่ได้รับการจัดจัดสรรของธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินให้แก่ผู้ซื้อทั้งจำนวนโดยไม่มีจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าผลตอบแทนใดๆนะครับ ผู้จองซื้อพันธบัตรจะยกเลิกการจองซื้อและขอเงินคืนไม่ได้นะนะครับนอกจากคุณไม่ได้รับการจัดสรรเขาจะคืนเงินให้สงวนสิทธิการยกเลิกรายการจองซื้อกรณีผู้จองซื้อดำเนินการหรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่กำหนดและพิจารณาจัดสรรวงเงินพันธบัตรให้กับผู้จองซื้อตามที่เห็นสมควรกรณีมีเหตุสุดวิสัยจะประกาศผลการจัดสรรพันธบัตรภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า และธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรให้ผู้จองซื้อภายหลังต่อไปนะครับไม่ต้องกังวล กรณีตรวจพบภายหลังการจัดสรรพันธบัตรว่าเป็นการซื้อที่ผิดเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขใดๆก็แล้วแต่ที่ผิดธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินให้แก่ผู้ซื้อโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนใดๆนะครับ วันที่ครบและกำหนดการไถ่ถอนพันธบัตรรุ่นอายุ สาม ปีนะครับ เอส บี สองห้า ดี บี ครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด พันธบัตรรุ่นอายุ เจ็ด ปี เอส บี สองเก้า ดี บี ครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าเจ็ดสอง พันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปี เอส บี สามสอง ดี เอ ครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าเจ็ดห้า วันที่จ่ายดอกเบี้ยนะครับของธนบัตรแต่ละชุด พันธบัตรรุ่นอายุ สาม ปีและรุ่นอายุ เจ็ด ปีจ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนในทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน และธันวาคมของทุกปี จนกว่าพันธบัตรจะครบกำหนดไถ่ถอน โดยจ่ายดอกเบี้ย งวดแรกในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกหก เริ่มคิดดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการจัดสรรพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่เอ่อทุก หก เดือนในวันที่ สิบเก้า ของเดือนมิถุนายน สอง และธันวาคมของทุกปี จนกว่าพันธบัตรจะครบกำหนดไถ่ถอน โดยจ่ายดอกเบี้ย งวดแรกในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกหก ดอกเบี้ยจะเริ่ม ตั้งแต่วันที่ซื้อนะครับ ยกเว้นกรณีชำระด้วยเช็ค ดอกเบี้ยจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ทำรายทำการทราบผลว่าเช็คสามารถเรียกเก็บเงินได้ วิธีการจัดจำหน่ายแน่นอนนะครับ พันธบัตรรุ่นอายุ สาม ปี รุ่นอายุ เจ็ด ปี จำหน่ายผ่านระบบอินเทอร์เน็ต mobile application และเคาน์เตอร์ทุก สาขาของธนาคารตัวแทนทั้ง สี่ ธนาคาร อันได้แก่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ สำหรับการจองซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือ mobile application กรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ผู้จองซื้อที่ไม่เคยลงทะเบียนพันธบัตรจะต้องติดต่อสาขาเพื่อขอลงทะเบียนพันธบัตรก่อนทำรายการจองซื้อ กรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารกรุงเทพ สามารถลงทะเบียนพันธบัตรผ่านสาขาหรือ mobile application ของธนาคารและทำการและกรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยและธนาคารกสิกรไทยไม่ต้องลงทะเบียนพันธบัตรนะครับ พันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีจำหน่ายผ่านเคาน์เตอร์ทุกสาขาของธนาคารตัวแทนจำหน่าย ทั้งนี้ในการจัดจำหน่ายพันธบัตรให้คำนึงถึงการควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะ เป็นไปตามระเบียบของแต่ละธนาคาร นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูหลักฐานในการจองซื้อบ้าง จองซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและ mobile application ได้รับหลักฐานการทำรายการตามบริการของแต่ละธนาคารนะครับ ตัวแทนจำหน่าย กำหนด หรือจองซื้อผ่านเคาน์เตอร์ก็จะได้รับเอกสารยืนยันการจองซื้อพันธบัตรนะครับ ผู้ซื้อรายใหม่กระทรวงการคลังโดยธนาคารจะออกสมุดพันธบัตรนะครับ หรือ bond book นะครับให้กับผู้ถือกรรมกรรมสิทธิ์รายใหม่เพื่อเป็นการแสดงหลักฐานนะครับ การรับฝากพันธบัตรซึ่งอาจจะออกให้หลังจากวันที่ได้รับการจัดสรรพันธบัตรไม่เกิน สอง วันทำการนะครับ ไม่รวมเวลาจัด จัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ ผู้ซื้อบอนด์บุ๊กนะครับสามารถปรับปรุงข้อมูลหลังจากวันที่รับการจัดสรรพันธบัตร สอง วันทำการนะครับ การจ่ายดอกเบี้ยธนาคารแห่งแห่งประเทศไทยจะโอนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากของผู้ถือกรรมสิทธิ์ยกเว้นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษและบัญชีเงินฝากประจำในวันที่จ่ายดอกเบี้ยนะครับ การเสียภาษีธนาคารแห่งประเทศไทยจะหักภาษีหน้าที่จ่ายทุกครั้งที่มีการจ่ายดอกเบี้ยตามอัตราที่ประกาศในประมวลรัฐากรนะครับ บุคคลธรรมดาจะถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ได้รับ ผู้ซื้อจะได้รับหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายทางไปรษณีย์และอินเทอร์เน็ต แล้วก็คุณก็เอาตัวนั้นแหละไปยื่นขอลดหย่อนภาษีนะครับในทุกๆปลายปีหรือทุกต้นปีหน้านะครับของทุกปีที่เป็นเทศกาลลดหย่อนภาษีเทศกาลส่งนะครับ ส่งเงินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทศกาล ยื่นภาษีอ่ะยื่นภาษี นะครับการจ่ายคืนเงินต้นเมื่อครบกำหนดธนาคารแห่งประเทศไทยจะโอนเงินต้นเข้าบัญชีเงินฝากของผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ ในวันที่ครบกำหนดไถ่ถอนหากวันที่ครบกำหนดไถ่ถอนตรงกับวันหยุดตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยให้เลื่อนวันครบกำหนดไถ่ถอนเป็นวันทำการถัดไปกรณีเปลี่ยนเป็นพันธบัตรแบบมีใบตราสารนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยจะโอนเงินต้นเข้าบัญชีโดยไม่ต้องนำใบตราสารมาเวนคืนเว้นแต่กรณีเหตุจำเป็นหรือข้อสงสัยธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะขอเวนคืนใบตราสารเพื่อตรวจสอบได้นะครับ ก็ การเปลี่ยนแปลงชื่อที่อยู่บัญชีรับดอกเบี้ยและเงินต้นและการทำธุรกรรมเกี่ยวกับพันธบัตรก็สามารถติดต่อผ่านธนาคารตัวแทนจำหน่ายนะครับทั้งสี่แห่งได้เลยนะครับการโอนมรดกการแบ่งทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการหย่าล้มละลายหรือชำระบัญชีการใช้เป็นหลักประกันให้กระทำได้หลังวันที่ได้รับจัดสรรพันธบัตรสองวันทำการนะครับไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะ กรณีไร้ใบตราสารนะครับ การถอนพันธบัตรออกจากระบบนะครับ เพื่อขอออกใบพันธบัตรนะครับ ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัดนะครับ หกสิบห้า บาท ไม่รวมแวตธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ บุคคลธรรมดา ยี่สิบ บาทต่อฉบับ นิติบุคคล หนึ่งร้อย บาทต่อฉบับ ธนาคารตัวแทนจำหน่ายนะครับ สองร้อย บาทนะครับ รวมแวตแล้ว การฝากพันธบัตรเข้าระบบนะครับ ภายหลังการถอนแล้วต้องนำฝากใหม่นะครับ ศูนย์รับฝากนะครับ สิบ บาท ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่คิดแวต สิบ บาทต่อรายการ แล้วก็ธนาคารตัวแทนจำหน่าย กรณีลูกค้าเดิมของธนาคารคิด สองร้อย กรณีเป็นลูกค้าใหม่คิด สองร้อยห้าสิบ บาท การขายพันธบัตรก่อนวันครบกำหนดนะครับ ไม่คิดค่าธรรมเนียม การโอนกรรมสิทธิ์นะครับ กรณีโอนระหว่างลูกค้าเดิมที่ซื้อผ่านธนาคารเดียวกันไม่คิดค่าธรรมเนียม กรณีโอนให้กับลูกค้ารายใหม่คิดค่าธรรมเนียมในการโอนลูกค้ารายใหม่ สองร้อยห้าสิบ บาท การขอแก้ไขชื่อจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ในพันธบัตรที่อยู่หรือบัญชีรับดอกเบี้ยและเงินต้นไม่คิดค่าธรรมเนียม การขอออกสมุดพันธบัตรนะครับ บอนบุ๊กใหม่ยกเว้นกรณีสมุดเต็มนะครับ คิดค่าธรรมเนียมการออกสมุดพันธบัตรใหม่ตามอัตราที่ธนาคารประกาศเล่มละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท การขอหนังสือรับรองยอดพันธบัตรนะครับ คิดค่าธรรมเนียมการจัดทำหนังสือรับรองยอดพันธบัตรตามอัตราที่ธนาคารกำหนด ห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ การขออายัดพันธบัตรก็ไม่คิดค่าธรรมเนียมนะครับ การขอแก้ไขผู้ถือหลักทรัพย์นะครับ และปิดสมุดทะเบียนนะครับ แก้ไขผ่านระบบศูนย์รับฝากไม่ ไม่คิดค่าธรรมเนียมนะครับ แก้ไขไม่ผ่านระบบศูนย์รับฝากคิดค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท ไม่คิดแวต กรณีมีใบตราสารการ การทำธุรกรรมนะครับ โอนใช้เป็นหลักประกันหรือถอนหลักประกันขอแยกยุบหน่วยพันธบัตรหรือขอออกพันธบัตรใหม่หรือ แทนพันธบัตรที่สูญหายนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับ ขอเปลี่ยนหนังสือรับรองยอดนะครับ สำหรับธนาคารแห่งประเทศไทย บุคคลธรรมดา ยี่สิบ บาทต่อฉบับ นิติบุคคล หนึ่งร้อย บาทต่อฉบับนะครับ น่าโอเค นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ของรู้ก่อนซื้อพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นสุขใจให้ออม ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ไปออมกันเลย ใครชอบก็ไปออมกันเลย